อันนี้ก็ชอบอะไรก็ใส่ไปเลย
พวก
ถั่วโต้โอ๊ยโทษโทษโทษ
เพชร สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้จะพามากินซุปหม้อไฟหม่าล่าเสียบไม้พี่น้องอันนี้ครึ่งของครึ่งวันนั้นที่เรากินนะพี่น้องนะเราใส่เยอะไม่ได้เพราะว่ามันเผ็ดพี่น้องซุปหม้อไฟหม่าล่าหอมๆเสียบไม้คือเก่าปักตะกร้าไปโจกเอาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนัวๆเลยผู้ใดอยากได้นัวกะปรุงรสตามใจชอบจ้าอันนี้เราก็ใส่ก้อนหม่าล่าไปแล้วเด้พี่น้องผักแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นที่เราเสียบไม้ไว้นะทุกคนนี่ จะมีลูกชิ้น หมู เบคอนหรือหมูก็ไม่รู้มีเห็ดน้ำด้วยพี่น้องนี่จานใหญ่เลยจ้าดื้อดื้อดื้อว้า อันนี้พี่น้องเด้อว้าวมากินน้ำกันเด้อจ้า วันนี้สิมา อันนี้เราต้องไปฮอดสุกี้เจ้าดังเราก็กินสุกี้เสียบไม้ได้อยู่ห้องเราก็อิ่มได้พี่น้องกินแบบสบายๆห้องเฮากินไปน้ำเถียงกันไปน้ำตีกันไปพร้อมกันยังได้พี่น้อง ติดใจรอบแรกติดใจรอบสอง จัดมาอีกพี่น้อง
กินได้หลายครั้ง
กินได้หลายรอบคันผู้ใดมักเผ็ดกะสิแบบว่า กินได้ประมาณ2เทื่อพอแบ่งครึ่งเฮาก็บ่ได้มักเผ็ดปานใดแต่ว่าแค่ใส่ครึ่งของครึ่งนะผักไปก่อน ผักมาเอาสิใส่สิได้เด้เพราะว่าเขาจะได้แบบขึ้นจังซี่ นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแบบหลากหลายมากพี่น้อง
เชะชุ
ไม่ใช่เลยโอ้ยเธอมจมน้ำกินแบบไม้ก็ดีนะคะเพราะว่าเวลาเราลงน้ำไปก็คือมันจะไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ แบบนี้แหละแบบ
จะอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่มันอยู่ในกระทะนี่แหละพี่น้อง
ทุกคนดูได้เห็ด
ว้า
เขาเรียกเห็ดอะไรก็ไม่รู้
วเห็ดออรินจิ
นี่เราซื้อมาถุงนึงท่านได้กินอยู่อันนี้ก็ชอบอะไรก็ใส่ไปเลย
บอกก่อนค่ะ
อันนี้ต้อง ลงแล้วกินเลยเพราะเดี๋ยวหมูมันหาย
อันนี้เซตเดิมเราก็เหลือนะพี่น้องเต้าหู้ฟอง เราก็ใส่ลงไปเลย
ใส่จนน้ำมันเดือด
ขอ พื้นที่นะคะ ว่า
โอ้ยใส่เบาๆมันกระเด็นใส่กันน่ะ
เส้นบอเส้นบอ
รออะไรล่ะ เนี่ย
อะไรนะ
นิสัยไม่ดี
ได้ยินว่าสาระเลว
โอ้ เราต้องพลิกอย่างนี้นะคะพี่น้อง
อันนี้เราเก็บไว้อันไม่ให้เก็บในที่ชื้นแบบเก็บอุณหภูมิปกติหรือว่าตู้เย็นก็ได้นะพี่น้องเอาไว้ได้โดนเติบ ฉุกเยี่ยว
หม้ออันที่
มีหมอใหญ่กว่านี้บ่ <laughs> นี่
หม้อรวมมิตร
เอาเสียวไม้สิเลย ว้าว กินน้ำลายตักน้ำจิ้มราดจักหน่อย
เดี๋ยวเราจะมาชิมฟองเต้าหู้
หนึ่งช้อนชา
หยั่วใส่กันแล้วตัวนี้ มันร้อนนะพี่น้อง
ชอบ เทื่อก้อนนั้นกิน พาฟันขุดมาแล้วไหม มันกินมาลาเป็นเพื่อนสั่น สะเดินลงถีบหูอื้อไปหอย
ใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเพชรจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ
เหมือนเดิมนะคะแหวนเพชร
ตอนนี้ขายดีสินค้า หมด เดี๋ยวเขาก็เติม
เดี๋ยวเติมของรัวๆ
เดี๋ยว แม่ค้าก็เติมให้นะคะใจเย็นๆได้กินกันทุกคนนะคะ รีบสั่ง
อร่อยมาก
ก่อนสินค้าสิหมด
สุดยอด
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยมาก
ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดเราก็ไม่ต้องใส่ซุปเยอะนะคะน้ำซุป
ซุปนี้มันจะเป็นมันวัวนะไม่ใช่มันหมู ซุปมันทำมาจาก มันวัว ไขมันดีพี่น้อง น้ำเต็มตัวหัว อ๋อ ไปนะก็ละคือ
ร้อน
เต้าหู้บ่กินเต้าหู้เหรอ
แล้วหูมันอมน้ำไง
แม่ ลิ้นเริ่มซาแล้ว
น้ำปลา ขอโทษขออภัย
เดินจะกินแล้ว
หมูจนนั้น ลูกชิ้นแตก มีคนคอมเมนต์บอกว่า ชาลิ้นไหมคะ
ไม่เหลือค่ะ
อะไรที่ทำให้ชาคะ
เม็ดฮาวาเจียพี่น้องหรือภาษาไทยเรียกว่าพริกไทยเสฉวน มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆพริกไทยบ้านเรานี่แหละแต่ว่าหน่วยใหญ่กว่า
นี่นะ อยากจะจิบอยากจะจิบอยากจะ เอาให้ดูแต่ว่า
อยากจะตักทิ้งจริงๆเลย
จิซูอยู่ใส่ปะ ถ้าเรากด <laughs> รีบค่ะถ้าเรากัดโดนคือแบบลิ้นแบบซ่าเลยอะเป็นยิกยิกยิกอย่างนี้เลย
แค่ต้มแต่น้ำมันยังชาขนาดนี้เนาะ ชุดยอด เส้นข้าวสุกเลยเนาะ เอาเปิดไฟแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ลูกชิ้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกชิ้น อร่อยกว่าลูกชิ้นอีก
ชีสลูกชิ้นใส่ชีส
ไม่ใช่ชีส เขาเรียกอะไรไม่รู้
อันนี้สุกไปนี่ก็เป็นยังไงวะสุกไปได้เนาะ อย่าง มันคือ
ร้อน ร้อนแบบ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
กัดแล้วมันเด้งเข้าปาก
มันแตกมันมีลาวา
โดนปากโดนปาก ไม่มี
ไม่มีหรอ ไหนลองสิ
อร่อยมาก ใครที่แบบ ใส่ปาร์ตี้เนี่ย
เนาะ
อร่อยไหม
เอาละค่ะมันร้อน
อันนี้เราก็กินกับน้ำจิ้มสุกี้
จะมีคนถามว่า จะเลิกกินกี่โมงคะ ไม่รู้ค่ะ เลิกไม่ได้
เลิกกินอะไร
เธอไม่รู้ภาษาวัยรุ่นเหรอ
ฮะ รุ่นไหนคะ
รุ่นเด็ก
อันนี้คืออะไรอ่ะฉันเห็นเป็นอย่างนี้ฉันเห็น ดูควันพี่น้อง นี่นะพี่น้องนะ
ค่ะ
ในเส้นอันนั้นอ่ะ
นี่แหละค้นหา
ค้นหา
เขาจะมาแก้แค้นวันนั้นเขากินแล้วคายออกเกือบไม่ทันฮอนค่ะ
เราเคียงกันเนาะ
ตักพักไว้ก่อน
เนี่ยเห็นไหมถ้าเราเสียบไม้นะคะเราหาเจอหาไงก็หาเจอแต่ถ้าไม่เสียบลงปุ๊บ ค้นหา ไม่รู้หายคนกินก็ไม่รู้
อย่าง เห็นปะ เราจะตักพักไว้ก่อนค่ะ โอ้สีสวยอยู่นะแหวนเพชร แหวนเพชรบอกสีไม่สวยเติมอีกเหรอ
เห็ด
ว้าว
อร่อยมาก แบ่งกันนะคะมันมีอันเดียวนะคะ
รู้อยู่เขาพาไว้ให้มันเย็นแล้วเขาจะให้เธอ น้องจัด เห็ดพี่น้อง
มา
ชิมหน่อย ความ ความ ความ
อร่อยเชฟ
มันปัก
เห็นชีสด้วยนะ หมดแล้วบ่
เอาหมูลงให้หน่อยค่ะ
เริ่มมาแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่าหมูจะหายเปล่าน่าจะหายเนาะ ใช่ให้หมดเลย
กินหมดบ่
ไม่หมดก็ไปกิน โอ้โหจบจบจบ
อืม
ยังพูดน้ำมีซา
เจียว
ถั่วโต้โทษโทษโทษ
เพชร เธอชอบแกล้งฉัน
ไม่ได้แกล้งอีหลี กระหลุดเออ อีหลีไม่ได้ตั้งใจ นี่ตังมองนี่ตังมองป้าโดนอะไรนะป้า
ลองกินได้ไหมอะแม่ ไปจ้าพี่น้องขอตัวไปกินต่อก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวคลิปมันสิยาวอันนี้ก็สิเป็นหม้อที่สองรุ่นไม่ใช่รอบที่สองหม้อเดียวพี่น้องไปจ้าสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะพี่น้องซุปหมาล่า หม้อไฟชุดแบบกินนอกบ้านปรุงรสชาติเองแต่ว่าเครื่องเทศกับหอมคือเก่าปักตะกร้าเหมือนเดิมต่อแหวนเพชรพี่น้องจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊าย